อย่า สวัสดีครับวันนี้นะครับ เพื่อนตัดไม้ทั้งหลายนะครับ เราจะมารีวิวนะครับ รถยันม่า 80 นะครับ เห็นเขารีวิวกันเพื่อ104 105ครับวันนี้ดูทีมงานตัดไม้นะครับ เยอะนะครับวันนี้ เราจะมาลากไม้กันวันนี้ ดูได้ยันม่า 80 เขาจะมีแรงขนาดไหน ไม้ก็ยาวเหมือนกันครับใหญ่ กำลังมัดนะครับ ปลายลงคลองครับ ยาวประมาณโอ้หลายท่อนอยู่บอกไม่ถูก ครับเสียงเป็นไงเสียงครับเสียงโอ้โห รถเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วแล้วยันมาสิงห์พยอง 80 ดูเด้เขาจะมีแรงแค่ไหน เริ่มแล้วครับ สงสัยคนขับใจไม่ถึงครับ
ต้องเปลี่ยนมือครับต้องเปลี่ยนมือครับ ต้องเปลี่ยนมือชงครับ มึงเพิ่งไปเวลานี้ไอ้บอล
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
เอาเลยเว้ย โซ่ขาดไปเลยครับท่าน
โลกขาด
ไม้ขายเปล่า